เริ่มต้นนับหนึ่งในธุรกิจที่ปรึกษาการเงิน เอ ไอ เอ ทำยังไงดี
ทำยังไงดี
เริ่มต้นนับหนึ่งในธุรกิจที่ปรึกษาการเงิน เอ ไอ เอ ทำยังไงดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไม่ใช่ การนับหนึ่งในธุรกิจที่ปรึกษาทางการเงิน เอ ไอ เอ ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ เราเริ่มต้นด้วยการให้โอกาสตัวเอง ด้วยการตอบรับคำเชิญของพี่น้องตัวแทน
ให้ไปเยี่ยมชมสำนักงานของพวกเขา
ที่เขาเรียกว่างาน Open House หรืองาน โอ พี พี งานเปิดโอกาสโลกธุรกิจที่ปรึกษาทางการเงินและการพัฒนาตัวเอง สู่ธุรกิจแห่งอนาคต งานงานนี้เราจะได้เห็น
ตัวอย่างของชีวิตวิทยากรว่า
ก่อนที่พวกเขาจะเข้ามาเริ่มต้นในธุรกิจนี้
เขา
เคยทำอะไรมาก่อน
และด้วยเหตุอะไรนะจึงทำให้พวกเขามายืนณจุดจุดนี้
พวกเขาพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอย่างไรกันนะ จนในที่สุดพวกเขาก็สามารถอยู่รอดและเติบโตยิ่งขึ้นไปในธุรกิจที่ปรึกษาทางการเงินแห่งนี้
นอกจากนี้พวกเราจะได้เรียนรู้
โครงสร้างรายได้การจ่ายเงินของ เอ เอ ว่าพวกเขา
ให้เงินตัวแทนที่ปรึกษาทางการเงินของเขายังไงพวกเราจะได้เห็นโครงสร้างการ
จ่ายรายได้ การจ่ายโบนัสทั้งรายไตรมาสรายปี และผลประโยชน์ต่างๆที่ เอ เอ ให้กับ partner ของพวกเขา เราจะได้เห็นเครื่องมือออนไลน์ที่ เอ ไอ เอ พัฒนาขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงานของตัวแทนของพวกเขา ได้อย่างง่ายดายสะดวกทันใจด้วยปลายนิ้วคลิก คลิก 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 โดยเราจะได้รับรู้ตัวเลขการทำงานของเราตลอดเวลาเลยครับ รู้ว่าจบเดือนนี้เราจะมีรายได้เท่าไหร่ อ่ะ แล้วถ้าเกิดเรา action ทำงานเพิ่มล่ะ เราจะสามารถได้เงินอีกมากเท่าไหร่กันนะ เราเห็นได้เลยครับแบบ real time เอ เอ ทำให้พวกเราเห็นรายได้อย่างชัดเจนเลยครับ ด้วยแอปพลิเคชันนี้ เพราะว่าอะไร เพราะมีหลายคนเหลือเกินครับ บอกว่าตัวเลขที่พวกเราโชว์กันในงาน Open House ตัวเลขกันได้กันเป็นล้านล้านแบบนี้มันจริงเหรอ มันจริงไหมโม้หรือเปล่า ขอบอกคำเดียวครับ เอ เอ สามารถทำแอปพลิเคชันเข้ามาตอบสนองให้เห็นเลยครับว่า เฮ้ย มันจริงนะ มันจริง ลองทำดูสิครับ การเริ่มต้นนับหนึ่งในธุรกิจที่ปรึกษาทางการเงิน เริ่มต้นได้ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ
วันนี้เป็นโอกาสอันดีครับ
สถานการณ์โควิดแบบนี้
อาจจะไปที่ไหนได้ไม่สะดวกทางเราครับจึง
สัมมนาออนไลน์ผ่าน Zoom เลยฮะ เข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยครับ งาน Open House ระบบออนไลน์ผ่าน Zoom รับรองเลยครับว่าคุณจะเห็นโอกาสแน่นอน เพราะว่าอะไร เพราะว่าโอกาสอยู่ในอากาศ รีบจับ รีบจับ รีบฉวย รีบฉวย รีบฉวยกันนะครับ
พบกันครับ